โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Appreciate Thailand คนไทยจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะที่เป็นคนร่ำรวยมีเงินทองในระดับเศรษฐี หรือเป็นคนที่ชนชั้นกลางระดับสูง มีรายได้มากและกำลังสะสมความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มักจะชอบวิจารณ์หรือบางทีถึงกับก่นด่าว่าประเทศไทยนั้นมีเรื่องที่แย่ๆมากมายที่กำหนดหรือสร้างขึ้นโดยรัฐ นักการเมืองเองก็เอาแต่กอบโกยหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง หรือไม่ก็ใช้เงินที่ได้จากภาษีที่มาจากคนที่ทำงานมีรายได้สูง เอาไปแจกจ่ายให้กับฐานเสียงของตนเอง ซึ่งประชาชนที่มีรายได้ต่ำ โดยไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ แต่ส่วนที่ดีๆของประเทศไทยนั้น ดูเหมือนว่าจะมาจากคนไทย และขนบธรรมเนียมต่างๆของคนไทยที่ทำให้ประเทศนี้น่าอยู่มากกว่าที่ใดในโลก ผมเองคงไม่ไปถกเถียงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของการทำงานของรัฐไทยว่าดีเลวอย่างไร ว่าที่จริงผมเองก็เคยมีความคิดแบบนั้น แต่หลังจากที่ผมกลายเป็นนักลงทุนเต็มตัว และกลายเป็นคนที่มีเงินมากอยู่เหมือนกัน และเงินเหล่านี้ล้วนเกิดหรือถูกสร้างขึ้นในประเทศไทย โดยคนไทย โดยเฉพาะที่เป็นคนมีเงินน้อย และภายใต้กฎเกณฑ์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศที่มีเงินน้อยเช่นกัน ผมเริ่มจะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเคยคิดว่าแย่ๆนั้น มันอาจจะไม่จริง ตรงกันข้าม ผมคิดว่าผมโชคดีที่เกิดและทำงานหากินในประเทศไทย ผมรู้สึกแบบที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Appreciate ประเทศไทย นั่นคือผมรู้สึกขอบคุณประเทศไทย รู้สึกพึงพอใจที่ได้เป็นคนไทย และลงทุนในประเทศไทย รู้สึกเห็นคุณค่าของประเทศไทย และผมคิดว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่คิดอย่างนั้น เพราะผมมีเพื่อน หรือรู้ว่าชาวต่างชาติจำนวนมากที่เป็นคนมีสตางค์นั้นไม่ได้โชคดีอย่างเรา พวกเขาถูกริดรอนความมั่งคั่งด้วยภาษี การกระทำ หรือนโยบายหลายอย่างที่ทำให้ความมั่งคั่งที่มาจากหยาดเหงื่อและแรงงานลดลง จนบางทีไม่รู้จะทำอย่างไร ตัวอย่างเช่น ชาวอเมริกานั้นไม่ว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนและทำงานที่ไหนในโลก พวกเขาก็จะต้องถูกรัฐเก็บภาษีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เลี่ยงไม่ได้ เพื่อนนักลงทุนชาวอเมริกันของผมที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยคนหนึ่ง บอกกับผมว่าแต่ละปีเขาต้องเสียภาษีนับสิบล้านบาทให้กับรัฐบาลอเมริกัน จากผลตอบแทนที่เขาได้จากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทั้งที่เขาไม่ได้ทำงานหรือมีรายได้ในสหรัฐเลย ว่าที่จริงเขาแทบไม่ได้กลับสหรัฐเลย บางทีเป็นปีๆ สำหรับเขาในเวลานี้แล้ว เมืองไทยคือบ้าน เขามีความสุขในการใช้ชีวิตและลงทุนในตลาดหุ้นไทย และคงอยู่ไปเรื่อยๆตลอดไป ผมถามเขาว่าสรรพากรของสหรัฐจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังกำไรจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทย เขาตอบว่าถ้าเขาโกงภาษีและถูกจับได้ก็ต้องติดคุก ดังนั้นเขาไม่เสี่ยงแน่นอน ผมถามต่อว่าทำไมไม่แปลงสัญชาติอย่างที่ดาราหรือคนดังที่มีรายได้เยอะมากอย่างจิมโรเจอร์ นักลงทุนทำในกรณีแปลงสัญชาติเป็นคนสิงคโปร์ เขาบอกว่าเขาก็อยากทำ แต่การยกเลิกสัญชาติอเมริกันนั้น คุณจะต้องจ่ายภาษีทั้งหมดที่คุณกำไรจากหุ้น แม้ว่าคุณจะไม่ได้ขายมัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นเงินมหาศาล อาจจะเป็นร้อยๆล้านบาท เห็นหรือยังครับว่าการเป็นนักลงทุนส่วนบุคคลของอเมริกันนั้นมันยากเข็ญแค่ไหน โชคดีที่ผมไม่ใช่คนอเมริกัน ถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่นและมีทรัพย์สินมาก เวลาคุณตายรัฐก็จะเก็บภาษีจากทรัพย์มรดกของคุณอย่างหนัก ดังนั้นความมั่งคั่งที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตลอดชีวิต ก็จะถูกรัฐเอาคืนไป เหลือถึงลูกหลานน้อยมาก เช่นเดียวกัน การมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าตลาดสูงรวมถึงบ้านที่เราใช้อยู่อาศัยนั้น ทุกปีก็จะถูกเก็บภาษีทรัพย์สินที่หนักหนาสาหัส นี่คือสิ่งที่ในเป็นในประเทศที่เจริญแล้วแทบทั่วโลก ดังนั้นแม้ว่าในบางครั้งคุณจะไม่ได้ทำอะไรกับทรัพย์สินที่มีค่าที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คุณก็จะถูกเก็บภาษี ซึ่งยิ่งเวลานานไปความมั่งคั่งของคุณก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ทั้งเรื่องภาษีมรดกและภาษีทรัพย์สิน เป็นรายจ่ายหรือต้นทุนของความมั่งคั่งที่ในประเทศไทยยังไม่มี ดังนั้นสำหรับคนที่ร่ำรวย โดยเฉพาะที่มีที่ดินมาก เขาควรจะต้อง Appreciate ประเทศไทย ผมยังมีเพื่อนชาวต่างชาติที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงเร็วๆนี้ เขาเล่าว่าหุ้นมีราคาถูกมาก PE ของบริษัทชั้นนำที่ดีๆ มีค่าไม่เกิน สิบ เท่า และเศรษฐกิจกำลังเติบโต เขาทำกำไรจากหุ้นได้ไม่เลวนัก แต่ปัญหาก็คือเรื่องของเงินเฟ้อและค่าเงิน รวมถึงกฎระเบียบต่างๆ ที่ยังค่อนข้างยุ่งยาก ผลก็คือบางทีก็ขาดทุน อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังเข้าออกตลาดหุ้นเวียดนามเป็นระยะแบบนักเก็งกำไร แต่ถ้ามองในฐานะของคนเวียดนามเอง ผมคิดว่าการเป็นคนมีเงิน รวมถึงการเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นนั้น คงจะไม่สะดวกสบาย หรือให้ผลตอบแทนที่ดีนัก เมื่อคำนึงถึงว่าดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อยังสูงลิ่ว ซึ่งทำลายค่าเงินตลอดเวลา ค่าเงินดองเองก็ไม่มีเสถียรภาพและลดค่าลงเรื่อยๆ ทำให้กำลังซื้อสินค้าจากต่างประเทศ หรือการไปเที่ยวต่างประเทศของคนเวียดนามที่มีสตางค์ลดต่ำลง นอกจากนั้น ถ้าเข้าใจไม่ผิด การเป็นคนรวยในสังคมเวียดนามเอง ก็ยังเป็นสถานะที่ถูกเพ่งเล็งจากทางการหรือสังคมอยู่ ซึ่งทำให้ชีวิตคนรวยนั้นอาจจะไม่สดใสเท่ากับคนรวยของไทย ที่มักจะเป็นที่นิยมชมชอบของคนในสังคม ดังนั้น คนที่มีฐานะดีควรจะ Appreciate ประเทศไทย ผู้บริหารชาวต่างชาติที่ถูกส่งมาจากบริษัทแม่ที่มาทำงานในกิจการของบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยที่เรียกว่า expat โดยเฉพาะที่เป็นคนญี่ปุ่นนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะมีความสุขมากที่ได้ทำงานในไทย เพราะชีวิตและมาตรฐานความเป็นอยู่ของพวกเขาจะดีและสูงขึ้นมาก พวกเขามีรถหรูพร้อมคนขับรถ มีแม่บ้านรับใช้ มีบ้านหรู และมีสิ่งอื่นๆอย่างกับราชา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่มีในประเทศของตนเอง ดังนั้นเวลาที่ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นได้รับการคัดเลือกให้มาทำงานในไทย พวกเขาจะดีใจมาก แต่ในวันที่พวกเขาถูกเรียกตัวกลับนั้น บางคนบอกว่าพวกเขาแทบจะร้องไห้ การมีเงินนั้นคุณสามารถซื้ออะไรหลายๆอย่างในประเทศไทยที่มีราคาถูกมาก เทียบกับประเทศที่เจริญแล้วอีกหลายประเทศ ตัวอย่างเช่น มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจ้างแม่บ้านอยู่ดูแลรับใช้ในญี่ปุ่น แม้ว่าคุณจะมีเงินค่อนข้างมาก ดังนั้นเราควร Appreciate ประเทศไทย ถ้าจะให้หรือจัดอันดับกันแล้ว ผมคิดว่าประเทศไทยนั้นน่าจะเป็นเมืองที่เป็นเพื่อนกับคนที่ร่ำรวย หรือมีฐานะดี มีความมั่งคั่งสูงมากที่สุดแห่งหนึ่ง ถ้ามองจากด้านของระบบภาษี กฎเกณฑ์ และสภาวะทางเศรษฐกิจ รวมถึงขนบประเพณี วัฒนธรรม ถ้าจะมีประเทศไหนที่โดดเด่นกว่าเมืองไทย ชัดเจนนั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิงคโปร์ ที่เขามีการแก้ไขปรับปรุงระบบภาษีและกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ประเทศเป็นแหล่งดึงดูดคนมีเงินทั่วโลกเข้ามาเพิ่ม เป็นการเพิ่มพลเมือง และสร้างประเทศให้มีความก้าวหน้าและมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุดอ่อนของไทยและสิงคโปร์ในแง่ของการใช้ชีวิตนั้น น่าจะอยู่ที่เรื่องของภูมิอากาศที่ค่อนข้างร้อนตลอดปี ซึ่งผมคิดว่ามีส่วนที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดได้ง่าย และทำให้กิจกรรมหลายๆอย่างนอกอาคารไม่รื่นรมย์ ในฐานะของการเป็นคนไทยและเป็นนักลงทุนนั้น ผมคิดว่าแม้เราจะมีปัญหาและความขัดแย้งมากมายในสังคม การเมือง และความคิดในเรื่องของการกำหนดกฎเกณฑ์ทางด้านกฎหมายและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย จนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าประเทศไทยนั้นมีความเสี่ยงของประเทศค่อนข้างสูง แต่ผมก็ยังคิดว่านับจนถึงวันนี้ประเทศไทยเองก็ยังไม่เคยที่จะหลุดเข้าไปอยู่ในแดนสนธยาที่นักลงทุนหรือคนที่สร้างความมั่งคั่งให้ตนเอง ซึ่งส่งเสริมให้ประเทศก้าวหน้าในแนวทางทุนนิยมไม่สามารถเติบโตอย่างมั่นคงได้ ผมเองก็ได้แต่หวังว่าประเทศไทยจะยังรักษาสถานะแบบนี้ได้ต่อไปอีกยาวนาน และตราบใดที่มันเป็นแบบนั้น ผมเองก็อยากจะบอกความรู้สึกของผมว่าผม Appreciate ประเทศไทยอันเป็นที่รัก ที่ทำให้ผมมีวันที่ดีๆ เช่นในวันนี้ในฐานะของนักลงทุน สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร